นี่ไม่ใช่ คลิปธรรมดา วันนี้ไม่ใช่ที่นี่ไม่ธรรมดา ลองนึกภาพ ทุกคนลองนึกภาพนี่ให้ดูมุมแคบๆก่อนเดี๋ยวให้ดู ดูก่อนดู นี่คือห้องที่ กษัตริย์เคยอยู่ กษัตริย์อังกฤษ
โอ
ควีนอัง้กฤษ คนดังๆเคยอยู่ และตอนนี้ก็มีคนดังอีกหนึ่งคน มาอยู่นะครับคือบัณฑิต อึ้งรังษี นะครับ
ที่นี่คือที่ไหนคะอยากรู้แล้วค่ะอาจารย์ อยากรู้แล้วค่ะอาจารย์
ที่เราอยู่ที่อังกฤษนี่เราอยู่ที่อังกฤษใครมาใครยังมาทันนะใครอยู่แถวยุโรปมาอังกฤษยังมาทันนะครับยังมีห้องเหลือนะครับสามารถที่จะติดต่อทีมงานของผมได้นะครับโทรหาพอลลี่โดยตรงเลยแล้วกัน
คุณโชว์ อ่ะขอราคาพิเศษให้ก๊อกสุดท้ายแล้วกัน
ก็สุดท้าย
สำหรับสัมมนา1วันนะคะ
หรือว่าเรียนออนไลน์ก็ได้นะความจริง
อ๋อ
เรียนออนไลน์ก็ได้
คนไทยอ่ะเหมาะที่จะลงออนไลน์มากเพราะว่าครูเชื่อนะว่าเวลาอยู่ในสถานที่แบบนี้อาจารย์ก็จะจูนปัญญามาในอีกที่เป็นอีก
แน่นอน
vibe หนึ่งอีก vibration หนึ่งซึ่งแน่นอนทุกคอร์สของอาจารย์ไม่เคยเนื้อหาซ้ำกันเลยสักคอร์สนะคะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณลงเก็บทุกคอร์สเนี่ยคุณจะได้มหาปัญญาใหม่ๆที่ขยายแล้วก็แผ่กว้างออกไปเรื่อยๆและคุณสังเกตไหมว่าเวลาคุณเข้ามาในคอร์สอาจารย์บัณฑิตน่ะหลายคนจะพูดกับครูลุงว่าเฮ้ยมันเหมือนกับจังหวะนั้นที่เขาลงทะเบียนคอร์สเนี้ยมันตรงกับเรื่องหรือจังหวะชีวิตที่เขาเจอเรื่องอะไรแล้วก็มาได้คำตอบจากในคอร์สอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณจากจักรวาลมาเนี่ยครูบอกคุณเลยนะว่ามันใช่ไม่ต้องรอค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วลงเลย
ใช่
มันมีแค่นั้นจริงๆนะจักรวาลเขาเตรียมคำตอบทุกอย่างไว้เซิร์ฟคุณอยู่แล้ว นะคะและอาจารย์เองก็
ใช่
เป็นคนนั้นนะที่ channel มาแล้วก็ส่งต่อให้คุณแบบ pure เลยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ
ราคาพิเศษตอนนี้ 19,900 บาทสำหรับออนไลน์นะ
ถ้า โอ้โหพิเศษจริง
แล้วถ้าเกิดใครจะเข้ามาที่นี่เลยนะครับเข้ามาที่วังนี้เลยนะครับวันเดียวนะครับวันที่3มิถุนายนก็มาได้เลยวันที่ ราคาอยู่ตอนนี้เพิ่มอีก 10,000 บาทก็ 29,000 ทำไมถูกอย่างนี้วะ
29,900 บาทถูกมากนะคะคืออาจารย์บัณฑิตไม่ชอบคำว่าถูกนะคะแต่ครูต้องบอกว่ามันคุ้มค่ามาก
<laughs> พูดแล้ว ใช่
มันเกินราคา 29,900 บาทคุณยังลงทะเบียนทันอยู่และสำหรับออนไลน์นะคะ
ใช่
CF 19,900 บาทเท่านั้นค่ะ
สัมมนาชื่อว่า Billionaires Brain Billionaires Brain สมองคนพันล้าน ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจดังนี้ว่าเวลาคนพันล้านเขาจะคิดกันคนละแบบผมก็ไปกลับไปดูตัวเอง10 กว่าปีที่แล้วตอนที่เพิ่งเริ่มยังไม่มีไม่ถึงล้านเลย แล้วมาคิดกับตัวนี้ก็คือแบบมี learning เยอะมากแล้วผมแบบว่าครั้งนี้ผมปล่อยของหมดนะครับแล้วก็จะให้ทุกคนรู้ว่า ฟังคุณสามารถมีพันล้านได้มีกี่ล้านก็ได้แต่จะต้องปรับภายในจะต้องไปเปลี่ยนกลยุทธ์หมดเลยล้างไอ้สิ่งที่คุณคิดมาล้างไอ้ความเหนื่อยยากออกไปให้หมดนะครับความเหนื่อย
ร้านโปรแกรมเก่า
ใช่ล้างโปรแกรมเก่าออกไปให้หมด
ครูลุงอะมาเจออาจารย์บัณฑิตเนี่ยเราก็ มีโปรแกรมเก่าติดตัวมานะคะซึ่งก็ยังเป็นความเชื่อเพราะเราเกิดมาในยุคเดิมไงคนวัยครูลุงเนี่ย
อืม อืม อืม
ประมาณพวกเราที่เป็นผู้หญิงเก่งอะที่แบบผู้หญิงที่แบบลำบากอะผู้หญิงที่มีเรื่องอะไรแบบโดนมาเยอะๆเนี่ยเราวัยเดียวกันเนี่ย
อืมใช่ใช่ ใช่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 
คุณจะเข้าใจนะคะแล้วครูก็มาเจออาจารย์บัณฑิตเนี่ยมันเหมือนกับว่าใช้ช่วงเวลาหนึ่งในการพัฒนาตัวเองจากคอร์สนะคะของอาจารย์แล้วก็จาก
อืม
audiobook จากหนังสือทุกเล่มเลย
อืม
มันถูกละลายไปจริงๆ
ใช่
โปรแกรมเดิมอ่ะมันถูกละลายแต่สิ่งที่อาจารย์ให้อย่างแรกเลยนะคือให้เราอ่ะเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม อืม
อันคือสิ่งที่ครูได้จากอาจารย์บัณฑิตเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณเป็นเหมือนครูไหม
อืม
ผู้หญิงวัยเราหรือผู้ชายก็ได้เป็นว่าคนยุคเราอ่ะเป็นยุค
อืม
90 นะเอาง่ายๆเลย
อืม
เราจะไม่มั่นใจในตัวเองเพราะผู้ใหญ่จะบอกว่าอันนั้นไม่ดีอันนู้นไม่ได้อันนี้ผิดอันนี้ไม่ควร
ใช่ใช่
อันนี้ไม่มีมารยาท
อืม
อันนี้ไม่ควรทำอันนี้คือต้องมีความเชื่อต้องเชื่อตามๆกันมาเขาบอกให้เชื่อแบบนี้ต้องเชื่อแบบนี้
อืมอืม
ซึ่งนั่นแหละมันเป็นเส้นบางๆที่ขวางทางเรา
ใช่
ในการตื่นรู้กลับเข้าไปภายในตัวเองเพราะมันถูกยัดโปรแกรมบางอย่างไว้พอครูมาเจออาจารย์บัณฑิตนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ครูมั่นใจในตัวเอง
ใช่ อืม อืม
คือการหาตัวตนครั้งสุดท้ายในชีวิตของครูมันมาเจออาจารย์บัณฑิตมันเป็นความโชคดีของเรา
อืม อืม อืม
แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเจอตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็พัฒนาจิตวิญญาณต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อาจารย์ก็เปิดคอร์สที่มัน support คือมีทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมประกอบเข้าด้วยกัน
ใช่ ใช่
พอเราถูกพัฒนาทางจิตวิญญาณเสร็จแล้วพอเข้าคอร์ส How to ของอาจารย์มันเลยขึ้นลิฟต์แก้วเลย
ใช่ใช่
คือครูเลือกพัฒนาจิตวิญญาณก่อนเป็นความโชคดีของครู
อืมอืม
อันนี้ครูต้องบอกทุกคนถ้าสมมติคุณ stuck อยู่ที่ตรงไหนของ
อืม
ธุรกิจคุณก็ตาม
อืม
ครูบอกคุณเลยเก่งอะไรไม่เท่าเก่งเรื่องโลกภายใน
ใช่ใช่
แล้วครูโชคดีที่ครูได้เรื่อง โลกภายในจิตวิญญาณก่อนแล้วครูต่อยอดเรื่อง
อืม
how to ปุ๊บมันก็คือขึ้นลิฟต์แก้วเลย
ใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นครูบอกเลยถ้าคุณต้องการคอร์สอะไรเป็นพิเศษปรึกษาได้ทางแอดมินเขายินดีบอกคุณ
โอ้โหจริงด้วย
สำหรับทุกคอร์สเลยอาจารย์มีคอร์สเกี่ยวกับ spiritual ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะพาทุกคนนั่งสมาธิในวังฮินวิกด้วยโอ้
โอ้โห บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มันจะต้องนั่งสมาธิแล้วเลิศเพลิดเพลิน
High vibes
ใช่
High vibes อุ้ย
นั่งสมาธิแห่งความมั่งคั่งอ่ะ
นี่สั่นสะเทือนนะ
อืม
คนที่ลงออนไลน์นะ คุณก็จะคือทำสมาธิไปพร้อมๆกันที่นี่ด้วยเลย
ใช่
พลังงานนะมันทะลุทะลวงไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนมันจะไปถึงคุณถ้าคุณเปิดคลื่นสัญญาณรับครูพูดแค่นี้แล้วกันอ่ะไปต่อกันนิดนึงค่ะอาจารย์
ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่อ่ะครับสมมติใครอยากลงทะเบียนนะรีบลงทะเบียนเลย ลงทะเบียนตอนนี้เรายังทันนะครับรายมันจะไม่มีเหลือที่นั่งแล้วนะเนี่ยมันอยู่แค่เนี้ยแล้วก็เราลองเสริมที่นั่งแล้ว
ใช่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 
เพราะฉะนั้นนะครับรีบลงทะเบียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับเรียนออนไลน์ก็ผมแนะนำเลยนะ Billionaires Brain นะครับ Billionaires Brain สมองคนพันล้านถ้าคุณแล้วเวลาผมสอนผมจะสอนเรื่องจิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นคุณเราจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เลยนะครับราคาอยู่ตอนนี้ยังโคตรดีนะราคาปกติราคา 50,000 บาทนะราคามันยิ่งมันถูกมากมันคุ้ม
เชื่อไหมพออาจารย์สอนไปแล้วอะทุกคนจะพูดเลยว่า คอร์สนี้มันต้อง 40,000 คอร์สนี้มันต้อง 50,000 มันจะเกิดแบบนั้นขึ้นทุกครั้งเพราะฉะนั้นราคาแรกคือราคาที่ดีที่สุดเสมอนะคะ
ใช่ ทุกครั้ง อืม
รีบลงทะเบียนเลย CF 19,900 บาท พิมพ์ CF ได้เลยระบบมันจะดูนะ
ใช่แล้ว
พิมพ์ CF ได้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ พิมพ์ CF ตรงนี้ได้เลย ถูกต้อง แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่มาดูย้อนหลังนะ คุณก็สามารถเข้าไปที่ Line @bundit Line @บัณฑิตได้เลยนะคะ โอเคนะ
ใช่
19,900 บาท CF ได้เลยสำหรับออนไลน์
ใช่แล้ว ใช่
และพรุ่งนี้คุณสามารถมา attend ได้เลยในราคาสุดพิเศษ 29,900 บาทสำหรับ one day seminar
ใช่แล้ว เพื่อนๆ ชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ